ก็สวัสดีนะครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับใน channel YouTube ของลาบหมูสตูดิโอนะครับ พบกับผมต่อนักดนตรีตาบอดอีกเช่นเคยนะครับ ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับเสียงแก่ๆแบบนี้นะครับ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าใครใช่ไหม <laughs> โอเคครับวันนี้ ผมมีทางลัดดีๆนะครับ อีกหนึ่งฟังก์ชันของ Messenger Lite นะครับ หลายคนคงจะคุ้นเคยนะครับกับ Messenger Lite นะครับผมเองก็ยังใช้อยู่นะครับปัจจุบันนี้นะครับเพราะว่า พื้นที่เขาค่อนข้างที่จะเล็กแล้วก็ประหยัดพื้นที่ด้วยแล้วก็รวดเร็วกว่านะครับ โอเคครับ อีกหนึ่งฟังก์ชันก็คือ ของ Messenger Lite นะครับ เราสามารถ นำข้อความต่างๆนะครับ จะเป็นลิงก์จะเป็นอะไรก็ตามนะครับ มาไว้ใน ช่องแก้ไข มาไว้ในแชทส่วนตัวของเราได้นะครับโดยการเป็นชื่อของเราเองนะครับ ซึ่งก็จะเหมือนกับพวก Line Gift หรือว่าพวก ที่จัดเก็บอะไรต่างๆนะครับเหมือนกันนะครับ หรือแม้กระทั่งใน LINE เนี่ยก็มี Gift Demo นะครับแต่อันนี้เป็น Messenger Lite นะครับ ผมไม่แน่ใจว่า Messenger เวอร์ชันปกติทำได้หรือเปล่านะครับ โอเคนะครับเราเอาลิงก์ เพลงลิงก์ข่าวลิงก์ไฟล์อะไรต่างๆนะครับมาเก็บไว้นะครับ ในชื่อของเราได้นะครับ ซึ่งมันก็เป็นเหมือนทางลัด แชทหาตัวเองนั่นแหละนะครับ ทำไม่ได้อย่างเดียวคือโทรหาตัวเองนั่นแหละนะครับทำไม่ได้นะครับ <laughs> ใครโทรหาตัวเองได้ก็บ้าแล้วแหละนะผมว่า ผมก็ไม่ได้ว่าผมดีหรอก <laughs> โอเคนะครับก็ ไปดูทางลัดของ Messenger Lite ได้นะครับ
หน้าจอหลัก Facebook
นี่นะครับ
ไม่ได้โทรศัพท์ ไลน์100ตัวจัดการไฟล์ไลน์
เนี่ยเข้ามาในไลน์นะครับแล้วก็ไปที่ ข้อความใหม่
เลือกแล้วแท็บหน้าหลัก
นะครับ ไปที่ข้อความใหม่นะครับ
ข้อความใหม่
เนี่ยอย่างนี้นะครับ
กำลังแก้ไขค้นหาช่องแก้ไขแสดงรายการที่1ถึง6จาก109
เนี่ย พอเรามาในช่องข้อความใหม่นะครับมันก็จะมีให้เราค้นหานะครับแล้วก็กดค้นหา ชื่อเฟซของเรานะครับ อย่างเฟซของผมเป็นชื่อต่อผู้ชายที่อบอุ่นเนี่ยผมก็จะพิมพ์ นะครับ หรือว่า เราจะ เลื่อนในช่องรายการที่เขาแนะนำนะครับ ก็ได้นะครับ จนกว่าจะไปเจอชื่อเราก็ได้เหมือนกัน แต่ว่า เดี๋ยวมันจะ เป็นการพาดพิงคนบุคคลคนนั้นเกินไปนะครับ เดี๋ยว เราก็จะใช้การพิมพ์ดีกว่านะครับ เพื่อนๆก็สามารถเลื่อนหาชื่อตัวเองได้นะครับ ถ้าไม่อยากพิมพ์นะครับ โอเค
เสียงที่เข้ามา กดค้างไว้เปลี่ยนเป็นไทย เสียงที่เข้ามาเปลี่ยนเป็นไทย
ใช้การพิมพ์นะครับ เพราะว่าผมใช้เครื่อง โปรแกรมบันทึกเสียงนะครับ ไม่สามารถป้อนข้อมูลด้วยเสียงได้นะครับ
สระเอ สิอดอพอสมัยหันอากาศสระอึกอตอตอโต แสดงรายเอกเอกสระอิ ออ
เนี่ยนะครับ
แสดงรายการที่1ถึง6จาก108
มันมีไอคอนขึ้นมาแล้วนะครับ ดังตึ้งเมื่อกี้นี้นะครับ
กลับกำลังแก้ไขต่อช่องแก้ไข
เนี่ยนะครับ แล้วเราก็กด
ค้นหา
ค้นหานะครับ เนี่ยนะครับ
แสดงรายการที่1ถึง11จาก 132
แล้วเราก็ลองเลื่อนดูนะครับ ว่าจะมีชื่อเราหรือเปล่า
เบคอนนาชินทักอาราธิพิชักเอรานยาซิอาลังสาวสองอำเภอล่างการค้นหา
เอา แป๊บนึงนะครับ
เอรานยาซิราอาราธิพิเบคอนบีมพิยาธิตาเบลนาภาภาเดซี่ทีรา
ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเจอชื่อเรานะครับ
ดัมซีเดซี่ทีราเบลนาเดซี่ดัมซีโพเอมียาบิเอส อินสตาแกรมเอสคานทาเกินดิควางสุพรรณลาแคซามเงินมาลิสวานีอัพนัทลัฟยูพานิดานุลาลุทิวพานิดาวิลัสเฟรมซิรินภูมิราพิเทซันพลวิจักนัท ซาลเบนยาทัศสุนิซาฟาซักสุพรรณซาวานักสุภาท่าห้ามหกทาเชสริทัศทิพสิริมาสทัพพีสัสิภาวานัชชาทัพวิมานราชริศักการุณสุด กาสลอง กุลธิดา ขนุน ข้อดียะ จักรพงศ์จิรายุมือชมพู่ชายชำนาญ ฐานามาศนัทนัน นัทพร นิชากร ดอโทสระ ดาบอริภพตะวันรุ่งชำตุ๊กตา บัตต่อ ผู้ชายที่อบอุ่น
นะครับ ผมว่าไม่พิมพ์ กับพิมพ์เนี่ยมันก็มีค่าเท่ากันนะครับ นะ ก็ ลองผิดลองถูกนะครับ ใครจะไม่พิมพ์ก็ได้นะครับผมแต่ว่าไหนๆก็พิมพ์แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับเจอเหมือนกันนะครับนี่ครับ
ต่อ ผู้ชายที่อบอุ่น
เนี่ยนะครับเป็นชื่อของเฟซผมเองนะครับเป็นชื่อเฟซตัวเองด้วยนะครับ ก็อย่างนี้นะครับแตะเข้าไปนะครับ อย่างนี้
เลื่อนขึ้น ปุ่ม
เนี่ยเห็นไหมครับ
ต่อ ผู้ชายที่อบอุ่น รายละเอียดการสนทนา
เนี่ยนะครับ ทำอะไรได้เหมือนกันหมดเลยนะครับเนี่ย
AA ช่องแก้ไข
เป็นชื่อของเราเองนะครับแล้วก็แชทส่วนตัวเราเองด้วย
คลิปเสียง เลือกรูปภาพ กล้อง เมนูอื่นๆ การสนทนาใหม่
เนี่ยนะครับ
AA ช่องแก้ไข
เดี๋ยวจะลองส่งข้อความทักทายดูนะครับพิมพ์คำว่าสวัสดีก็แล้วกันนะครับส่งข้อความทักทายตัวเอง
แสดงแป้นพิมพ์จุดสิ้นสุดของช่อง
นี่นะครับ อันนี้ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับเพราะว่า ในกรณีที่เรา อยากจะเก็บอะไรไว้นะครับอย่างเช่นข้อความหรือว่า ไฟล์เสียงอะไรต่างๆที่เราชอบนะครับก็เก็บได้ตรงนี้นะครับ
ยอ สอ สอวสอววโอ ไม่สระไม่หันอากาศ ไม่หันอานอสระอาสอสอดอดอสระอะสระอีสระอี
เนี่ยนะครับ
ยอดสวัสดี ช่องแก้ไข
เนี่ย แล้วเราก็กดส่งนะครับ เหมือนกับเรา ส่งหาเพื่อนปกติเลยนะครับ
ส่งปุ่ม
เนี่ย
ถูกใจ แสดงรายการที่1จาก1
นะครับ มันก็จะไปอยู่หน้าหลักเลยนะครับเดี๋ยวเราลองออกมาแล้วเข้าใหม่ดูนะครับ ว่าจะมีชื่อของเรา เหมือน ที่ผมส่งไปไหมนะครับ
ตัวจัดการและ
เข้ามาใหม่นะครับ
เลือกแล้วพักหน้าหลัก
เนี่ยอย่างนี้นะครับ
ตะวันรุ่งสมานชาติ กาสลองภาคการสนต่อผู้ชายที่อบอุ่นคุณสวัสดีพอ 6:17 น.
เนี่ยเห็นไหมครับ มันก็เป็นชื่อเราเนาะเป็นชื่อเราด้วยนะครับ แล้วก็ ส่งเองด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นประโยชน์อย่างหนึ่งนะครับ สามารถเก็บข้อความเก็บไฟล์ได้นะครับ นี่ก็คือประโยชน์นะแล้วก็ฟังก์ชันอีกอย่างหนึ่งของ Messenger Lite นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปที่ข้อความใหม่นะครับ แล้วก็ เลื่อนหาได้เลยนะครับ หรือใครจะพิมพ์ก็ได้นะครับ ถ้าไม่แน่ใจนะครับเหมือนผมเมื่อกี้นี่นะครับ มันก็อยู่ไกลอยู่นะครับ รายชื่อที่เขาแนะนำไว้นะครับ แม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นเพื่อนกับบุคคลคนนั้นก็ตามนะครับ มันจะเป็นรายชื่อแนะนำนะครับ แล้วเมื่อถ้าเราส่งข้อความไปหา คนอื่นนะครับ ที่มันมีรายการแนะนำเนี่ยนะครับ บุคคลคนนั้นนะครับ จะต้อง ยอมรับคำขอส่งข้อความก่อนนะครับ ถึงจะแชทได้นะครับ Messenger นะครับ หรือไม่ก็ต้องเพิ่มเพื่อนด้วย Facebook ก่อนนะครับ แต่ตรงนี้นะครับ ผมสอนวิธี ทางลัดอย่างหนึ่งก็คือเป็น Messenger เป็นการ แชทแบบส่วนตัวนะครับ เป็นชื่อของเราเองนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนด่านะครับ มันด่าไม่ได้หรอกนะครับ เป็นตัวเราเองนะครับ ชื่อเราเองนะครับ ด่าไม่ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะครับ เก็บไฟล์เสียงเก็บ อะไรต่างๆได้นะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กดเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
แผนการแจ้งเตือน ไลท์แอปพยากรณ์อากาศเครื่องมือ หยุด
หากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับลาบหมูสตูดิโอนะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับผม โอเคครับ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ